ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะสรุปหนังสือ การตลาดแบบวัวสีม่วงของ Seth Godin ในหนังสือนี้ Seth Godin บอกว่ากลยุทธ์การตลาดเดิมไม่เพียงพอแล้ว ต้องใช้กลยุทธ์การตลาดแบบวัวสีม่วงแทน วัวสีม่วงไม่ใช่ราคาถูก แต่ความโดดเด่นการตลาดที่โดดเด่นคือศิลปะในการสร้างความน่าสนใจให้กับสินค้าหรือบริการ ในยุคที่คนไม่สนใจโฆษณาสินค้าที่โดดเด่นจะได้เปรียบ ไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นๆ จะนำไปสู่ความล้มเหลว สินค้าต้องโดดเด่นและแตกต่างในตลาดที่แข่งขันสูง และในท้ายที่สุดสินค้าหรือบริการที่โดดเด่นจะมีกลุ่มผู้รองรับที่จะสนับสนุน การออกแบบสินค้าที่โดดเด่นและต้องยืดหยุ่นในการสร้างความสนใจของคนกลุ่มนำสมัย คำว่าวัวสีม่วง หมายถึงสินค้าหรือบริการที่โดดเด่นและน่าสนใจเหมือนวัวสีม่วงในฝูงวัว การออกแบบสินค้าที่โดดเด่นเป็นการสร้างแนวคิดที่ทำให้สินค้าของเราแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ไม่ควรพยายามสร้างสินค้าสำหรับทุกคน เพราะมันอาจทำให้สินค้าของเราน่าเบื่อ และต้องใช้งบประมาณสูงในการตลาด เราต้องเน้นที่การตลาดกับคนกลุ่มนำสมัย เพื่อให้พวกเขาไปบอกต่อแนวคิดให้กับคนอื่นได้อย่างง่ายดาย อย่าลืมว่าแนวคิดที่ทำให้สินค้าของเราแพร่กระจายคือแนวคิดที่ประสบความสำเร็จ การจับตลาดเฉพาะกลุ่มแทนที่จะพุ่งเข้าไปยังตลาดใหญ่ จะทำให้เราได้ส่วนแบ่งในตลาดกระแสหลักก่อน แล้วค่อยสร้างไวรัสแนวคิด สู้ต่อกับตลาดที่ผู้บริโภคไม่สนใจเรา คือวิธีฉลาดที่สุดในการเริ่มต้น เราควรมองหากลุ่มลูกค้าที่สร้างกำไรมากที่สุด และสร้างสินค้าที่ทำให้พวกเขาตื่นเต้นจนทนไม่ไหว ความสำเร็จคือผลมาจากการวัดผลและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จำไว้ว่าการสร้างสินค้าที่โดดเด่นและแนวคิดที่แพร่กระจาย เริ่มจากการออกแบบสินค้าที่ไม่เหมือนใคร ขอบคุณที่ฟังครับ หากคุณต้องการสร้างสินค้าที่โดดเด่นและประสบความสำเร็จ จงรู้จักลงทุนในแนวคิดและการตลาดที่เฉพาะกลุ่ม ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ